สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
ครับ
พวกเราจะมา จะมาอธิบายวิเคราะห์เกมคลิปที่ไปปักไว้ในกลุ่มเมื่อกี้นะครับเมื่อช่วงตอนเช้านะครับ เราจะมาอธิบายกันว่าทำไมทำไมมันถึงผล ถึงออกมาเป็นแบบนี้ วิธีการเล่นกับ top ที่เขาเล่นเก่งๆ มันต้องทำยังไงนะครับ วิธี ปิดวิธีป้องกันหรือวิธีการ มองมุมกว้างๆ ไม่ต้องโทษกันเวลาเล่นเกมนะครับ
จริงๆก็
มาช่วยกันวิเคราะห์ในในแมตช์
ช่วยวิเคราะห์ช่วยกันวิเคราะห์
สามที่เจอท็อปนะ
จริงๆตอนนี้ก็ฟุกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ฝั่งเขากันไม่ดี
ไม่ฟุกครับไม่ฟุกตอนนี้ยืนยันว่าไม่ฟุกครับไม่ฟุกไม่ฟุก
ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ผมเป็นหรอพี่ ตอนนี้เปิดมาผมดีแพ้นะ ลูกเปิดนี่
ทีมนี้เราเจอกับทีม เอส จี สอง
อ่า ตอนนี้คือสอง เอส จี มันมันค่อนข้างมานะครับเพราะว่า ระยะจ่ายของ เอส จี นี่ก็ไม่ได้ด้อยกว่า พี จี เลย ถือว่าจ่ายได้แรมแถมอีกอย่างคือทั้งสองตัวเนี่ยทำแต้มได้ทั้งคู่ C C แทบไม่ได้ต้องทำอะไรมากเลย แค่วิ่งสกรีนแล้วก็ รอ rebound รอเก็บ turnover เนี่ยครับจังหวะนี้มันเป็นจังหวะพลาด ผมอาจจะรีบจ่ายไวไปหน่อยเพราะ พี จีฮะสังเกตอาจจะรีบรีบจ่ายไปหน่อย
เนี่ยไม่จังหวะนี้อ่าส่ง
ใช่นี่ฮะนี่จังหวะนี้คือเนี่ยจริงๆต้องต้องรีบจ่ายไป C นะครับแต่ผมฝากให้ เอส จี ก่อนแทนที่จะจ่ายเข้าไปที่ C เลย เนี่ย อ่าแล้วพอจังหวะนี้ครับตัดสินใจเล่นได้คือเล่นแต่แต่จริงๆไม่ไม่ควรเล่นเมื่อกี้เพราะว่ามันเขายังไม่ติดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ติดสกรีนเนาะ แต่จังหวะนี้คือเหมือนจะฟุกนะฮะเหมือนจะฟุก เพราะว่าผมตั้งจริงใจจริงๆผมจะจ่ายไปที่ เอส จี เพราะว่าเหมือนเพื่อนบังได้แล้วแต่ผมกดจ่ายไว้ที่ C มันก็เลยเป็นจังหวะฟุกแบบแปลกๆได้แต้ม
เอาคุณไม่พูดว่าเซนเตอร์กล้าเล่นเหรอ
<laughs> เอาเขาเรียกว่า shot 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 selection ดีอ่า เลือกตำแหน่งยิงดีอะไรประมาณนี้ อ่านี่นี่ผมเดินพลาดครับ พี จี เดินพลาดวิ่งไปชนเขาเนี่ยแต่วันนี้คือ จริงๆถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับแต่ต้องดูด้วยว่าที่เขาตบหลังเราได้หรือเปล่า ถ้าตบได้ก็
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงครับมันจังหวะห้าสิบห้าสิบ
จังหวะเมื่อกี้สุ่มเสี่ยงไปนิดนึง
ใช่ครับมันเป็นจังหวะห้าสิบห้าสิบ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ air ball แผนแผนที่ใช้ผู้ผมใช้คือเป็นแผน dash นะครับเป็นแผนหลักคือแผน screen dash off ball เป็นแผนหลักคือแต่แต่ถ้าต่อเนื่องไม่ได้ก็คือเออถ้าเรา บางงั้นกับว่าเรา บังไม่ติดหรืออะไรเนี่ยฮะเราจะเปลี่ยนแผนทันทีจะเปลี่ยนรูปแบบการบุกใหม่ทันที แต่แผนหลักเราคือแผน dash นะครับ เผื่อเผื่อใครยังไม่รู้ จะจะสังเกตว่าตัวตัวที่ยิงเมื่อกี้นะฮะเขาจะเป็นตัวที่ยิงเอาไว้ยิงแสก เอาไว้ที่ยิงแสกเลย สอง เอ จี แต่อีกตัวอีกตัวที่เป็นชื่อสีส้มนะครับเขาเขาไม่ยิงแสกเลยเขาจะเลี้ยงเข้าไปรีหรือเขา double cut ด้านในอย่างเดียวเพราะว่า เขาเขาเล่น พี จี เป็นตัวหลักแต่เขามาลองเล่น สอง เอ จี นะครับ อาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ทำให้แบบพวกผมได้ชนะมาได้ จริงๆทีมนี้ก็โหดนะฮะถือว่า หนักหนักหนักอยู่หนักใช้ได้เลย
อันนี้จังหวะ pass ผิดหรือเปล่าครับปกติต้อง pass เป็น เอ จี หรือเปล่าหรือตั้งใจ pass มาหา C
ใช่ใช่เพราะว่าเกมเกมนี้มันเหมือนกับว่าผมกับ C เนี่ยเล่นกันประจำช่วงนี้ เอ จี ไม่ค่อยได้มาเล่นฮะก็เลยเน้นจะเน้นไปจ่ายที่ C พลาดเยอะซะหน่อย แต่จังหวะเมื่อกี้ผมตบไม่โดนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้น air ball เมื่อกี้ผมตบไม่โดนเอง ยืนผิดตำแหน่ง
อันนี้สวยนะดังดังไม่ไม่ลงแต่กบกบได้อยู่นะ
เอาก็จังหวะนี้ จังหวะนี้ดี ใช่
สวย
ใช่จังหวะนี้ดีจังหวะนี้ดีถือว่า
ไม่ฝากฟรี
ถือว่าใช้ได้ครับคือเหมือนพลาดก่อนแล้วเหมือนเขากับว่าเหมือนกับเขาจะตั้งใจแบบว่าเขาจะเก็บบอลได้เขาก็จะหลวมในการป้องกัน เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะสังเกตว่า เอส จี ชื่อสีส้มเนี่ยแทบจะไม่ชูดแสกเลยแทบจะไม่ยิงสามเลย เขาจะให้ตัวอีกตัวหนึ่งที่มีค่าชุด เอ่อมันก็ว่าชุดสามเลสนะฮะ เยอะกว่าเข้าทำแต้มในการแสกมากกว่า
แล้วเวลาเราเล่นเราป้องกันกันยังไงเหรอพี่
อันนี้ครับเนี่ยจังหวะนี้ดีนะครับคือต้องวิ่งสวนครับวิ่งสวนกันนะใครที่หัดเล่น เอ จี ต้องหัดวิ่งสวนกับ พี จี พี จี ด้วย C ด้วยต้องต้อง ต้องหัดเล่นแบบนี้ครับคือวิ่งสวนกันนะฮะ เพื่อจะที่จะเปิดเหมือนกับว่าเขาจะติดกันเองอ่ะอีกสองตัวข้างในอ่ะเขาจะติดกันเองทำให้แบบทำแต้มได้ง่ายขึ้นจะส่งออกนอก อ่าเราต้อง อ่ากดดันเขาครับกดดันพยายามอย่าให้เขาเข้าไปในห่วงแต่สังเกตว่า พี จี ปล่อยปล่อยเข้าตลอดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือจ่ายอันนี้คือจังหวะที่ไปต่อไม่ได้นะครับคือบังไม่ติดหรืออะไรก็ อันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของ เอส จี เขา เขาอ่าจริงๆเขาอ่ะตอนตำแหน่ง เอส จี ครับแทบไม่คิดอะไรมากเวลาบุกครับ แค่แค่วิ่งยังไงก็ได้ลากให้ตัวประกบโดน C ให้โดนสกรีน ลากให้ตัวประกบโดนสกรีนแล้วจะ มันจะเล่นได้ง่ายขึ้น นี่ครับตอนนี้คือถ้าเขาเลเขาได้แต้มแล้วแต่เขาไม่เลเขาจ่ายอันนี้อันนี้จังหวะที่เขาผ่านเหมือนกัน อันนี้คือจังหวะที่ C แบบ บางคนที่บางคนเนี่ยยังตบฮุกไม่เป็นนะครับแต่แบบต้องต้องสอบถามอีกทีว่า C เขาคิดยังไงตอนนั้นอ่ะ
เอาไว้จบวัน
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูดูจบก่อนก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยจังหวะอ่าห้าสิบห้าสิบอย่างพวกชูดแสกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกให้รอจังหวะเขา steal ก่อน หรือแบบเขาแบบ อยู่ด้านหลังเราก็กดชูดก็ได้ครับ มันจะ เหมือนกับว่าโดนตบได้ยากกว่า เพราะว่าบางทีมัน steal แล้วมันแบบ มันกดบล็อกไม่ทันอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้จังหวะ C สวยครับ มาช่วย support ในการป้องกัน ทำให้เกมพลิกได้
แต่แต่แต่เนี้ยที่ที่เห็นผมพูดเยอะๆเพราะว่าผมเล่น พี จี นะ ผมจะสังเกตเฉพาะตัวผมส่วนส่วนอีกสองตำแหน่งเดี๋ยว ประมาณว่า C เขาจะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะ อ่าจังหวะบุกเขาก็วิ่งสกรีนครับ แต่ถ้าสกรีนติดเขาก็จะ อ่าพุ่งเข้าไปรีอ่านี่ก็ต้องต้องพยายาม save stamina จากที่ผมสังเกตเนาะเขาจะ save stamina ให้ได้เยอะที่สุด เพื่อมีจังหวะเข้าไปไล่ตบ แล้วก็พยายามซ้อนเพื่อนให้ได้ครับ พยายามซ้อนเพื่อนให้ได้เนี่ยจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ไม่ควรไม่ควรจ่ายให้ C ครับ ควรจ่ายให้ เอส จี ผมอย่างที่ผมบอกก็คือผมติดเล่นกับ C ไปแล้ว ก็เลยจ่ายเน้นจ่ายไปที่ C ซะส่วนใหญ่ จริงๆควรจ่ายให้ เอส จี เขายิงแสกไปเลยให้ลุ้นนะฮะ ไม่ควรจ่ายให้ C ไปชูดอย่างนั้น มันก็เลยทำให้ได้ได้ต่อเวลา อ่า นี่ครับ สังเกตสังเกตว่า C เขาจะอยู่แถวแถวโซน paint นะฮะ โซน สีแดงๆอ่ะของของบริเวณใต้แป้นนะครับเขาจะอยู่ใกล้ๆตรงนั้น เวลาแบบเผื่อมีคนหลุด หลุดเข้าไปไป dunk อะไรเงี้ยฮะเขาก็จะเข้าไปซ้อนทันตบหลังได้ หรือแบบ ช่วยรอ support เอส จี เผื่อ เอส จี โดนสกรีนนะฮะ อย่าอย่าวิ่งเข้าไปใต้แป้นเด็ดขาดเลยนะครับ คือเล่นวิธีการเล่นก็คือวิ่งให้ช่วยกันตลอดเวลาครับ จังหวะนี้คือลูก ลูกฟลุกนะครับ แล้วก็มันเป็นแผนสำเร็จอยู่แล้วระหว่าง พี จี กับชาร์กตัวละครตัว meta นะครับ ตัวโกงจัดๆเลย แล้วก็เผื่อมีใครถามนะว่า พี จี ตัวไหนดีสุดก็ต้องเป็นเรียวแล้วครับ เพราะว่า เรียวมันเร็วที่สุดแล้ว ทั้งรุกทั้งรับเรียวดีเด่นทุกด้านครับ เผื่อแต่แบบถ้าอาจจะไม่เท่หน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่แต่เรียวนี่คือเด่นทุกด้านแล้วจริงๆ เนี่ยครับจังหวะนี้คือใครที่เล่น พี จี หัดไว้นะครับ วิ่งวิ่งอ้อมออกมา วิ่งอ้อมให้เพื่อนบังให้แล้วก็ยิงธรรมดา แต่ถ้าสังเกตเอ่อเกิดว่าสังเกตเห็น C เขาตามออกมาก็เลือกที่จะจ่ายแทนที่จะยิงเองนะครับ
จบละพูดในมุมผมวะ สมคุณวะ นี่คือพี่คือที่พี่พูดคือภาพรวมใช่ปะ
อ่ะโอเคนะครับทีนี้ที่รอฟัง อ่าทีนี้คือเราเราฟังภาพรวมเนาะแต่ภายในเกมมันอาจจะดูไวไปหน่อยแต่ทีนี้มาเราสรุปกันตรงแบบว่า
เริ่มทีละอันเลยเหรอ ลูกเปิดนะ เริ่มลูกเปิดนะ ผมเห็นแล้วนะผมรีช้านะลูกเปิดกระพริบปุ๊บ
เล่น
กระพริบปุ๊บกระโดดเลยนะครับลูกเปิด ถ้าถ้าของเราเต็มนะเราคิดว่าของเราเต็มกระพริบปุ๊บกระโดดนะครับมันได้เลยผมช้านะ
อย่าง
ตัวละ โดนนะ
ของเต็มก็คืออัดนะครับ status นะฮะเอาอธิบายเสริมนิดนึงอัด status นะครับเช่าเป็นรายเดือน เสียเพชรเติมตังค์
ก็กัน เอส จี กันดีนะผมเลยรีได้ผมอยู่ในอยู่แล้วช็อตเมื่อกี้
อันนี้แบบที่วิเคราะห์ดู C support ดีมาก ในการป้องกัน
ช็อตนี้ผม
ช่วยป้องกันนะ
ผมไม่คิดว่าเขาจะวิ่งมาบล็อกทันนะ ตอนนี้ ที่ผมโดนบล็อกนะ ผมเนี่ยผมเห็นละผมเห็นช่องละผมแดดไปเนี่ยมันว่างนะครับถ้าถ้าเขาทัน พี จี ก็รู้แล้ว ส่งมา เขา
ไม่ถ้า B ถ้าบี
มาบล็อกทัน
จีถ้า บี จี ส่งส่งให้อาจจะไม่โดนใช่ไหมจะโดนไหม
ไม่ไม่โดนพี่
ถ้า บีจี ส่งตอนแรกที่ไม่เบิ้ลให้ พี เอส จี อ่ะ
มันโดนอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเขาวิ่งมาบล็อกทันเลย
เนี่ยครับถ้าถ้าให้ผมพูดแทนในมุม เอส จี ก็คือ เขาอาจจะมองว่าเขาหาที่โล่งไม่ได้เขาเลยไม่ไม่รีบเอ่อไม่รีบเร่งชูตนะครับเพราะว่า เอส จี น้องคนนี้เขาค่อนข้าง เน้นชัวร์แต่บางทีก็ อ่าช็อตนี้ช็อตนี้
ตอนนี้ผมว่ามั่วๆไป
อ่า
นี่ฟุกนะ
ช็อตนี้
ตอนนี้ฟุกคือจริงๆผมก็เห็นด้วยผมก็รู้ว่ามันว่างนะ
โดนตบ จริงๆมันก็ตบยากนะครับแต่บางทีมันก็ฟุกตบได้บางที
ผมเลยยิง
อย่างที่บอกมันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วครับระหว่าง ซี พี จี คู่นี้
ก็มาร์กไปโดนละนี่ลูกฟุกนะครับ ปล่อยไปลูกฟุก
อืม เนี่ย
มันก็ลงแล้วมันแม่นตัวโกง จะกินกลางก็โดนนะแต่ เอ จี เราพุ่งไปนิดเดียว นี่ก็โดนนะครับ นี่ก็สวยนะ เซนเตอร์เขาช้ากว่า
นี่ครับ จังหวะดีฮะจังหวะของเมื่อกี้ มี พี จี เข้าทำแต่ C เดินตามเพราะว่าอะไรฮะเวลาโดนตบลูกมันลอยครับ C สามารถกระโดด เก็บ turnover ได้
นี่ก็พลาด นี่ผมจะตบหลัง
อันนี้คือคำว่าพลาด
ผมจะตบหลังเลย
อันนี้
มันไม่โดน เนี่ยผมผมเนี่ยผมลายอย่างนี้นะในหัวผมอะ มันเลเข้าไปเนี่ยไม่โดน ตรงโปรเจกต์ ยิงโดนนะ สวยช็อตนี้
แต่วันนี้สวย
นี่กว่าสวยอันนี้
สวยสวยก็ต้องชมครับ
อันนี้
เล่นไม่ดีก็ต้องด่าแค่นั้นนะฮะคิดอะไรมาก
จังหวะ
น่าเลย อันนี้โดนนะจังหวะนี้จริงๆ steal ได้นะ จังหวะนี้
ใช่ครับ
คือเซนเตอร์เขาติดนะครับไม่ใช่
จังหวะนี้พีจี
เอส จี นะเนี่ยผม mark ให้นะ ดูนะครับเนี่ย steal ได้เลยนะครับเซนเตอร์เขาติดนะผม mark โดน นี่ พี จี steal ชาร์จนิดหน่อย นี่ก็สวยนะ ช็อตนี้ผมรีไม่ได้เฉยเลยนะ ผมงง
บอลอยู่ที่หัวชัดๆ
เนี่ย
อ่าอ่าอันนี้อันนี้มัน
ผมแบบห่างกันนิดเดียวนะ
เอส จี อยู่ใต้ เอส จี อยู่ใต้แป้นมากกว่า ใกล้บอลมากกว่า
ใช่ครับจุดจุดจบอยู่ที่ เอสจี
ดูดิ
ถูกไหม
<laughs> ดูบอลอยู่ที่ใครเนี่ยไอจีได้บอลนะ
อ่า
เดี๋ยวจะเชื่อ
นั่นแหละครับมันมันมันไม่ใช่ว่า
<laughs>
ตัวดีจะรีได้ทุกครั้งนะครับมันมีมันมีเอ่อเขาเรียกว่าเทคนิคและจังหวะ ด้วยบางทีถ้าลูกต่ำบางบางที พี จี ยังรีสู้เลยครับถ้าลูกมันต่ำจริงๆอ่ะ อืมถ้าตำแหน่งเราได้
มันก็ขึ้น ขึ้นอาจจะขึ้นอยู่จัง อ่า ของสัญญาณเน็ตด้วยไหม ช่วงจังหวะนี้อะไรเงี้ยมีไหม
อ่าอันนี้ก็มีผลนะตัวนี้มีผลค่อนข้างสำคัญเยอะเยอะมีส่วนสำคัญเยอะอยู่
ปิง มีส่วน
แต่ก็ถ้าแบบ
frame rate อะไรเงี้ย
ก็มีครับมีผลมีผลทุกอย่างครับมีผลทุกอย่าง
จะทำให้ภาพ
ตอนนี้ผมรู้นะ
เราเสียเปรียบเขาอยู่แล้วแหละ
ตอนนี้ผมรู้ว่าเขาจะเข้าไปดังนะแต่ผมวิ่งไปไม่ทัน
พี่ว่านะเขา
ดูนะผมรู้นะ
เรื่องสัญญาณนี่เรา เรา เราเป็นรองเขาเยอะ
ครับ
มาร์กไม่โดนดูผมไม่ทัน ผมรู้ว่าจะโดน
อันนี้จังหวะนี้ผมก็วิ่งเข้าไปไม่ทันเหมือนกันนะฮะที่จริงควรจะวิ่งเข้าไปอีกนิดนึงน่าจะได้ตบ จริงๆผมรีบตบไปด้วยจริงๆน่าจะวิ่งเข้าไปอีกใต้แป้นอีกนิดนึงน่าจะได้ตบ เนี่ยครับ
เมื่อกี้ พี จี พี จี ไม่น่าวิ่งลากขึ้นไปข้างบนนะครับ น่าจะวิ่งหลอกแล้วก็วิ่งวนกลับมามุม สี่สิบห้า องศาเมื่อกี้อาจจะ
วิ่งเลย
อาจจะชูตได้
หล่อย
จังจังหวะนั้น
ตอน
เห็นไหม
ใช่ใช่จังหวะนั้น
นี้หล่อย
กลับไปจังหวะได้ไหม กลับไปจังหวะเมื่อกี้ได้ไหม
ใช่ใช่ครับจังหวะจังหวะนั้นคือน่าจะวิ่งถอยกลับแต่ผมเลือกที่จะเล่นจะเล่นกับกับชาร์กแต่ผมกดผิดอ่าผมกดผิดตรงนั้นผมยอมรับ
นี่เหรอจังหวะนี้เหรอ
ใช่จังหวะที่เข้าไปเลข้างแล้วก็จ่าย จ่ายไปที่
อ๋อไม่ไม่ใช่จอห์นกันนี่ใช่ปะ
เอสจีอ่ะ ใช่ใช่
เออคนละจังหวะเออ
เนี่ยนะหลังจากต่อจังหวะตรงเนี้ยอ่าจังหวะต่อจากเนี้ย
อ๋อ
แต่จังหวะนี้แหละ
จังหวะต่อ อ่าอ่าเดี๋ยวสักหน่อยนึง
อันนี้เล่นเล่นเล่นหลอกให้แช็ค
นี่ใช่ปะ
มันจะมีจังหวะจังหวะอ่าเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
บางได้ เนี่ย
จะตั้งใจจะจ่ายให้แช็คแต่ผมกดผิดไปตัวที่ เอส จี มัน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราเซตกันผิดพลาดไปนิดนึงก็เลยต้องมานั่งเซตกันใหม่อันนี้ทีนี้ก็จ่ายผิดอีกก็ยังต้องสลับอีกว่าทำไมผมไม่จ่าย เอส จี เมื่อกี้เขาติดสกีแล้ว แต่มันก็กลายเป็นว่ามันดวงดีที่ว่าซีโล่งพอดีอ่ะซีโล่งพอดีมันก็ถือว่าเป็นจังหวะแบบฟุกๆแล้วกัน
กระโดดก่อนใช่ปะ
จ่ายพลาดแต่กลายเป็นดี อันนี้ผมผมแอบอ่าอันนี้อันนี้ผมตบไม่โดนครับไม่ได้อยู่ด้านหน้าผมรีบตบไปหน่อย
คุณเต้ยเริ่มหัวร้อนจังหวะนี้
แต่ จังหวะที่ ที่ซียิงสองอ่ะ ก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ เพราะ โอกาสที่จะไม่ลงก็เยอะ
ใช่ครับ
แต่เราก็ต้องเสี่ยงนิดนึง
เนี่ยครับมันจะเป็นจังหวะที่แบบว่า ถ้าเลือกได้ระหว่าง C กับตัวตำแหน่งอื่นที่จะชูดระยะกลางครับ ให้ปล่อย C ดีกว่าแทนที่จะเสียสามหรือเสียแบบ ให้ C เสี่ยงเอา C เอาโดนตัวอื่นเข้ามาดังอัดนะฮะ จริงๆก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยแต่ถ้าเป็นตัว เอ่อที่เราเล่นตำแหน่งการ์ด เอส จี พี จี นะฮะถ้าเราคิดว่าเราวิ่งทันก็วิ่งไปป้องกันก็ได้ครับอันนี้มันอยู่ที่จังหวะตัดสินใจเนาะของแต่ละคน
อันนี้ก็โชคดีที่มัน
ตอนนี้
air ball นะครับฝั่งนู้น
ไม่ไม่ ช็อตนี้คุยกันเรื่องได้นะถ้าให้เล่นกันสามคนคุยกันได้นะช็อตถ้าโดนตบก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเซนเตอร์เรารอ rebound อยู่แล้ว
ใช่ครับเนี่ย
นอกจากบอลมันจะไม่ลงพื้นนะ
หลักๆง่ายๆเลย ยอมยอมเสียสองดีกว่าเสียสาม
จะใช่ครับวิธีคิดง่ายๆแบบง่ายๆก่อนแต่ถ้า คือถ้าเราเล่นกันเข้าขากันมากแล้วคือไม่เสียเป็นดีที่สุดครับ ป้องกันให้เขายิงยากที่สุด ถ้าถ้าเป็นซียิงก็อย่างน้อยก็วิ่งไปรบกวนสักหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยถ้าทันนะ
อันนี้จะ
ทันไม่เป็นไร
จังหวะเมื่อกี้ พี จี ไม่น่าวิ่งเข้าไปรวมกันนะครับ มันแออัดมากเสี่ยง steal มากเลยเมื่อกี้
จริงเมื่อกี้จะพาพยายามวิ่งวนกันนะฮะแต่ มันไม่วน แต่ตอนนั้นคือพยายามอยากให้ เอ จี เข้ามาวิ่งวนด้วยแต่เขาไปอีกฝั่งหนึ่ง
ได้ถึงช็อตสยองแล้ว
อันนี้อันนี้คือ
อ่าอันนี้ เอส จี ดี ได้เห็นไหมจังหวะนี้
อันนี้เขาก็ลนแล้วนะฝั่งเขาเริ่มลนนะจังหวะเนี้ย
เขาก็ลนเหมือนกันเขาก็ลนเหมือนกันเพราะว่าเขาจ่ายผ่าน
อันนี้ก็ลนนะ แล้วเราก็ลนเอา
จีใช่
พีจีวิ่งอะไรไม่รู้นะกี้ผมกู้สถานการณ์ได้
อ้าวเอฟ พี จีก็
อ่าอันนี้อันนี้คืออันนี้คือข้อข้อข้อเสียของโทรศัพท์นะครับมันจะเก็บบอลแปลกๆหน่อย
พลาดตรงนี้
ถ้าแบบเราคิดว่าบอลมันจะตกตรงเนี้ยเรากดวิ่งไปแต่มันไม่โดนฮะ อันนี้อันนี้คือผมพลาดเองจริงๆแทนที่จะ แทนที่จะแพ้ด้วยซ้ำเกือบแพ้แล้วนะแบบอ่าใช่มันเกือบแพ้ด้วยซ้ำ
นี่ อาจจะจบ ถ้าไม่ไหลไปอ่ะจะแพ้เลยนะผมว่านี่โชคดีนะ
อืม
นี่ก็โชคดี โชคดี
โชคดีที่
ผมลองเล่นนะ
ยังยังรีได้อะนะ
เขาไม่กระโดดผมก็ไม่ดังนะ รอเขากระโดด สกรีนไหมอันนี้โดนนะจะหมุนมันติดหมุน วันนี้วัดใจนะครับ ดวงดีไปอีกรอบ
เนี่ยนี้อันนี้ผมบนคนบอกให้ เอส จี เขารีบยิงเลยนะครับเพราะว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคือจังหวะแบบนี้คือค่อนข้าง ค่อนข้างไม่น่าเล่นนะฮะแต่แต่มันมันใกล้ใกล้เกือบจะหมดเวลาต้องต้องรีบทำอะไรสักอย่างก็คือผมสั่งให้
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ต้องให้รีบทำอะไรก็ได้ให้บอลไปโดนห่วงอ่ะ
นี่ผมรีเช้านะเสีย ระวังสามนะที่ผมปล่อย เอส จี เพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมติดสกรีนนะผมเลยปล่อย
เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ครับเนี่ยเนี่ยผมก็คิดไม่ถึง
จังหวะนี้ ผมผมเห็นเพื่อน คือผมผมรู้นะผมรู้ว่าจะโดนในละแต่ว่าผมเห็นเพื่อนติดสกรีนนะผมเลยเลือกที่จะไปซ้อน
ผมก็คิดว่าซีเขา
เอ จี ฝั่งนี้นะ
ผม อันนี้จังหวะนี้ไม่ควรนะครับถ้าเขา
เสียสามสองดีกว่าเสียสาม
พีจีจังหวะเมื่อกี้ไม่ควร steal ครับควรจะไปดักแต่ผมแบบ ช่วงนี้กำลังแบบ ติด skill ติด steal หัด steal อยู่ด้วยก็เลยแบบ เลือกที่จะ steal มากกว่าไปเข้าไปป้องกัน
ตอนนี้ไม่ดีนะตอนนี้จีน่าจะ ลนมาหน่อย รีบส่ง
จังหวะจ่ายข้ามหัวไม่
มันเคลี้ยงมันเคลี้ยงเลยมันไม่ส่งมันไม่ข้ามหัว แล้วเสียบอลนะแต่ฝั่งนู้นก็ลนนะหรือว่าเราดวงดี ได้เสร็จนะลูกนี้ ลูกนี้จริงวินได้นะเนี่ยเนี่ยลูกนี้วินได้เลยนะจริงๆอ่ะ
ใช่ครับจริงๆวินได้
คือผมเห็นช่องแล้วเว้ย คือเนี่ยคือจริงๆ
อืม
เอส จี ใช่ไหมส่งไปให้ พี จี เลยเนี่ยเนี่ยติดแล้วนะผมเห็น พี จี ออกนะเนี่ย พี จี ออกนะ คือส่งปั๊บปั๊บเนี่ยได้แล้วแต่ว่าช้าติดนะมัวแต่วิ่งนะ เป็นไม่ได้นะ
อืม จริงๆจังหวะแบบนี้ควรจะฝากให้ เอ จี ยิงควิกก็ได้แต่แต่ถ้าแต่พอดีว่าซีเลือกออกไปด้านนอก <laughs> ไปรอชุดโอเค จังหวะ
ที่ผมก็วัดนะ ผมขี้เกียจละ
นี่คือจะวัด โอเคเห็นไหมเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเล่นครับคนคนที่ทำแต้มด้านในคือต้องเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเล่น ฉี่ออกซ้ายขวาเลย อันนี้ผมพลาดเองครับผมคิดว่าเขาจะเข้าในแบบปกติ
นี่พลาดนะ
อันนี้ปกติครับทำไม่ได้ก็จ่ายเรื่อยๆอย่าให้บอลตาย
คือดังท่าที่ผมพลาดนะ
ให้พีจีถือบอลเป็นหลัก
ผมวิ่งเข้าไปผมผมกดดังค้างนะแต่มัน
อันนี้ อันนี้ดังพลาดครับแต่แต่ถือว่าดวงดียังมีดวง
มันวิ่งไปโดนสามเหลี่ยม มันติดพาสซีฟช้างนะดังแม่นขึ้น อ่า น่าจะ สวยนะจังหวะนี้สติลสวยพลิกเกมเลย คือสบายแล้ว นั่นแหละ
นี่ครับเข้าแผนละเนี่ยคือวิ่งให้เขาแบบไปอยู่ด้านในปุ๊บวิ่งออกมา
ที่ผม ผมวิ่งชนพอดีนะ
ตีไม่ตาม
เกมนี้วิ่งชนได้นะนี่ผมวิ่งบังนะ
นะครับ เป็น
ปั๊บเนี่ยผมเห็นแล้วเขาอ้อมตรงนี้ตอนแรกผมสกรีนตรงนี้ใช่ปะอ้อมตรงนี้พีจีวิ่งตรงนี้ผมวิ่งใส่นะเนี่ยชนพอดี เลยได้ลูกนี้ ผมกดงง
ลูกอันนี้เป็นวิธีมาตรฐานนะครับที่แบบ basic มากๆเลยที่แบบสกรีนไม่ได้ก็วิ่งชนเอา
กดแบ็คบ้างเลยจบเลย
ก็ จบเกมได้เลยครับเพราะว่าพวกผมไม่เล่นต่อแล้วเราพยายามไม่อยากไม่อยากเสียแล้วก็คือ
ก็ยิงเลยผมรู้เล่นอยู่แล้ว
คือเน้นชัวร์แล้วก็คือให้ซีเข้าโพส โพสมุมมุมซ้ายล่างของสนามหรือขวาล่างก็ได้ อันนี้น่าจะรู้กัน
อ่ะพอแค่นี้
นี่ครับแต่ตอนที่ผมผมเล่นก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า มัน ไม่ใช่ว่าเขาเก่งแล้วเราสู้ไม่ได้ครับแต่เราต้องต้องมีทีมต้องมีเพื่อนเล่นนะครับต้องคอยแบบต้องไว้ใจกันต้อง เอ่อเล่นเล่นกันบ่อยๆครับพยายามหาเพื่อนร่วมทีม ตอนแรกอาจจะยังขัดขัดติดติดๆยังแบบเล่นไม่ถูกใจกันแต่แต่ขอให้เล่นด้วยกันไว้ดีกว่าครับมีเพื่อนเล่นดีกว่าไปเล่นคนเดียวแน่นอนครับ
นี่ก็จบแล้วครับมีอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวมีคนไปตอบ
ตอนคอมเมนต์คอมเมนต์ถามมาได้เลยครับว่าอยากได้แผนไหนก็ เดี๋ยวจะพยายามไปหัดมาให้เนาะเพราะว่าก็เจอท็อปอยู่ทุกวันเขาก็มีหลากหลายแผนว่าเขามาเล่นก็เจอกันอยู่ทุกวัน เจอก็ถ้าพยจะพยายามทำให้ครับจะพยายามทำให้ให้ครบทุกตำแหน่งเลย แต่ทีนี้แผนนี้เป็นแผนแผนหลักเป็นแผน dash นะครับแผนบังแผนบังสกรีนอะไรฮะแผน screen off off ball ก็ ส่วนใครที่อยากได้แผนอะไรก็เดี๋ยวพยายามไปหัดมาให้ครับแต่เราลองเป็น ต้องลองก่อนมันต้องลองก่อนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะจะเล่นวันนี้แล้วได้เลยต้องต้องฝึกกันอยู่พอสมควรครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมวันนี้ครับขอบคุณครับ